สวัสดีครับ อ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งผู้สูงอายุรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะครับเหลืออีก สิบห้า วันสุดท้ายเท่านั้นที่จะมีการหมดเขตรณรงค์เรื่องของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีนะครับรวมถึงไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งไข้หวัดใหญ่ในตอนนี้นะครับก็ยังคงเป็นโรคที่มีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องแต่ละปีประเทศไทยมีรายงานก็พบผู้ป่วยรวมถึงมีจำนวนมากขึ้นในช่วงของฤดูฝนที่มีเชื้อแพร่กระจายได้ง่ายแต่ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้พี่น้องหลายๆคนก็อาจลืมนึกถึงไปนะครับทั้งที่โรคนี้อาจก่อให้เกิดอาการแล้วก็ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงดังต่อไปนี้กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไปกลุ่มที่สองก็เป็นหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไปนะครับก็ให้บริการตลอดทั้งปีสามก็คือเด็กอายุหกเดือนถึงสองปีทุกคนสี่ผู้ที่มีโรคเรื้อรังกันต่อไปนี้นะครับโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหอบหืดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองไตวายผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัดและก็โรคเบาหวานนะครับห้า กลุ่มของโรคทาลัสซีเมียแล้วก็ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรวมถึงผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการหก กลุ่มของโรคอ้วนน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลกรัมหรือว่า บี เอ็ม ไอ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตรและกลุ่มที่เจ็ดผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพื่อป้องกันยังคงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับนับถอยหลังอีก สิบห้า วันสุดท้ายตามที่ทางสปสช.ร่วมกับกรมควบคุมโรคได้มีการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับหากว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ในกลุ่มของเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนี้หรือว่าสำรวจคนที่เรารักและก็ห่วงใยว่าอยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนี้หรือไม่ก็อย่าลืมนะครับเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ฟรีนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับประชาชนเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนี้ทุกสิทธิการรักษาติดต่อฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีได้ที่สถานพยาบาลในระบบของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติทุกแห่งนะครับได้แก่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งรพสตศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่กรุงเทพมหานครคลินิกเอกชนและก็โรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมนะครับแนะนำให้โทรสอบถามล่วงหน้าก่อนไปไม่ต้องจองนะครับไปก่อนได้ก่อนหรือจนกว่าวัคซีนจะหมดสามารถที่จะค้นหาสถานพยาบาลใกล้บ้านได้ที่ทางแอปพลิเคชันเป๋าตังได้นะครับที่เมนูสุขภาพเลือกบริการสร้างเสริมสุขภาพเช็คสิทธิ์เลือกสร้างเสริมภูมิคุ้มกันด้วยวัคซีนและกรณีที่ท่านอยู่ในเจ็ดกลุ่มเสี่ยงก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลเจ็ดกลุ่มเสี่ยงหลังจากนั้นก็ดูหน่วยบริการที่ให้บริการฉีดวัคซีนเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็สามารถที่จะจองคิวผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังได้หากไม่มีมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนเฉพาะผู้ที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็โทรจองคิวได้ที่ทางสายด่วน หนึ่ง สามสามศูนย์ กด แปด ย้ำนะครับเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้น สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางสายด่วนสปสชนะครับหนึ่งสามสามศูนย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์กับสปสชนะครับแอดมีแอดอำนาจด้วยนะครับ แอท เอ็น เอส เอส โอ หรือว่าทาง Facebook Fanpage ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่มาจากสปสชมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ